อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวัน จันทร์นะครับที่สิบเอ็ด นะครับเอ้ยที่สิบสองสิที่สิบสองนะครับ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับอ่ะอันนี้ของพี่ชาตินะครับร้อยตำรวจเอกชาตินะครับนี่ ไม้ปี๊บ รากใหญ่ๆต้นใหญ่ๆรากเยอะๆนี่กิ่งก้านแตกดีนะครับนี่ นะครับของพี่ชาตินะครับใหญ่จริงสวยจริงครับไม้ไซส์กระถางปี๊บใหญ่มากนี่ครับถอนมาจากต้นนี้นะครับนี่ นะครับ ครับต้นที่สามสิบเท่าไหร่สามสิบ สามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองไม่รู้บางโตจำไม่ได้นะครับบางโตลงมาในบินละ นะครับสามสิบอันนี้เท่าไหร่สามสิบ สามสิบสามอ่าสามสิบสามสิบสี่ใช่ไหมต้นที่สามสิบสี่นะครับของพี่ชาตินี่ครับต้นที่สามสิบสามก็ยังอยู่นะครับ ต้นที่สามสิบสองก็ยังอยู่นะครับ ต้นที่สามสิบเอ็ดก็ยังอยู่นะครับ ต้นที่สามสิบก็ยังอยู่นะครับต้นที่ยี่สิบเก้าก็ยังอยู่นะครับโอ้อันนี้ใหญ่มาก มียี่สิบ ยี่สิบห้าอ่ะยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดนะครับยังอยู่นะครับนี่โอ้โหใหญ่มาก ยี่สิบหกยังอยู่นะครับ ยี่สิบห้านะครับยังอยู่นะครับ ยี่สิบเนี่ยบางโตต้องเล็งหน่อยนี่ยี่สิบสี่ นะครับยังอยู่นะครับ ยี่สิบสามต้นใหญ่ๆเลยอันนี้ให้ดูเมื่อเช้าแล้ว อันนี้สิบเก้านะครับสิบเก้ายังอยู่อันนี้ใหญ่มากอันนี้สามสีทุกต้นเป็นไม้แฟนซีนะครับ อ่า อ้าว อันนี้เลขไม่มีอ่ะช่างมันก่อนเลขไม่มี นะครับเลขไม่มีไม่ยังยังไม่ลงนะครับนี่ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด เดี๋ยวถอยก่อน สิบเจ็ดใหญ่มากนะครับสิบเจ็ดใหญ่มากใครต้องการไม้ใหญ่ๆราคาถูกๆทักมาเลยสิบหก สิบหก สิบเท่าไหร่นี้ นะครับขออภัยนะครับขออภัยบางทีต้องขยับเร็วหน่อยสิบห้าใหญ่มาก อ่าสิบสี่โอ้โหอันนี้สามสีนะเห็นเห็นแล้วหนึ่งสีหนึ่งสีสองสีสามสีสี่สีครับต้นนี้มีสี่สีนะครับนี่สิบสี่ ต้นที่เท่าไหร่อันนี้นะครับ สิบสามนะครับสิบสามนี่ก็ขวดใหญ่แต่กิ่งยังสั้นอยู่สิบสองนี่ใหญ่มากอันนี้ใหญ่เลยใหญ่จริงเลยนะครับสิบสอง แล้วก็มาที่ต้นที่เก้า อันนี้สีเดียวนะครับเป็นม่วงดำ ดอกมาทุกทุกกิ่งครับดอกมาแล้วนะครับดอกมาแล้วนะครับถ้าดอกมาติดดอกบานบางตัวก็จะขายห้าร้อยเหมือนเดิมนะแต่ ตอนนี้คือดอกดอกเพิ่งมานะครับยังไม่บานนะครับบางตัวก็จะขายแค่สี่ร้อยขอค่าส่งหกสิบสามต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับตาม step ที่บางโตขายนะครับตาม step เลย นะครับแปดโอ้โหต้นดำๆด้วยนะครับนี่ อันนี้เป็นหนึ่งสีสองสีสามสีนะครับสี่สี เจ็ดนะครับต้นที่เจ็ดโอ้โหอันนี้สวย อันนี้เดี๋ยวดูดอกนี้เป็นชมพูแดงๆนะครับเนี่ยใหญ่โคตร หกนี่สีขาวครับสีขาวทั้งต้นเลยอ๋อมีแดงตรงนี้มีแดงกิ่งนี้เนี่ย ต้นที่เท่าไหร่อ๋อต้นที่ห้าอ๋อขออภัยครับอันนี้อ่ะอ๋อหกหกอยู่นี่นะครับ อ๋อเก้าแปดเจ็ดไปแล้วนะหกห้านี่ห้าสีขาวนะ ห้า ต้นที่เท่าไหร่สี่อันนี้เป็นชมพูผีเสื้อนะครับสี่ชมพูผีเสื้อทั้งต้น ดอกมาแล้วอันนี้สีของตอดิเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมเออมีสีของตออยู่กิ่งนึงนี่ สี่สาม นี่มีเนี่ยเห็นเห็นเลยเนี่ยหนึ่งสีนะครับหนึ่งสี สองสีนี่สองสี สามสีสี่สีครับเนี่ย นะครับต้นที่สามนะครับแล้วก็ต้นที่สองต้นสุดท้ายนะครับนอกนั้นนี่เป็นไม้ที่หยิบมาจากตรงนู้นนะครับเนี่ยใหญ่ๆสวยๆนั่นน่ะนะครับเหมือนกับที่ของพี่ชาติเขารับไปแล้วนะครับสวยจริงใหญ่จริงนะครับแล้วก็รากดีจริงสมบูรณ์จริงวันนี้ก็ขอบคุณเฮียภาสันนะครับมาเอาต้นต้นนี้ไปแล้วนะครับต้นนี้นะครับเฮียภาสันรับไปแล้วที่บางโตขายห้าพันนะครับเนี่ยต้นนี้ที่ทำรากสวยๆแล้วเฮียภาสันรับไปแล้วนะครับ แล้วก็เฮียภาสันเอาไปหลายต้นนะครับก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ อ่าตรงนี้เฮียภาสันก็เอาไปแล้วเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเอาไปแล้วนะครับเอาไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกกี่ต้นอ่ะเฮียภาสันมาขับรถมาเฮียภาสันก็ชอบมาเลือกไม้เองนะครับต้นนี้ก็ของคุณจิมจิมนะครับของคุณจิมจิมก็เดี๋ยวรอส่งหลังปีใหม่เนาะ นะครับของคุณจิมจิมนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งของคุณสายชนก็รอส่งหลังปีใหม่ใครชอบไม้ใหญ่ๆสวยๆอลังการ มาซื้อบางโตเถอะครับ ของของดีจริงของสวยจริงนะครับเนี่ยดูต้นนี้สวยมากนะครับต้นที่สิบนะครับต้นที่สิบสวยมากมีกิ่งกลางเนี่ยถอดกิ่งไปนะครับเพราะว่ายกรากมาเยอะไปหน่อยนะครับละน้ำเลี้ยงขึ้นไม่ดีก็ยังมีได้กิ่งหนึ่งนะครับเนี่ยต้นที่สิบนี่สวย นะครับ ต้นที่เก้าอ่าไปไปหมดแล้วเนอะเก้าแปดเจ็ดหกอ่าเก้าแปด ไปแล้ว เจ็ดอยู่ตรงนู้นอ่าเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวพาไปดูไม้ใหญ่พาไปดูไม้ใหญ่ ต้นที่เจ็ดคืออันนี้นะครับ เจ็ดคืออันนี้นะครับเนี่ยต้นที่เจ็ดคืออันนี้นะครับเนี่ยแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ เนี่ยใหญ่มากนะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์เนี่ย ต้นที่เจ็ดสวยมากใหญ่มากเนี่ยต้นที่เจ็ดเห็นไหม นะครับแตกเป็น กำแพงเศรษฐีกิ่งด้วยเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์ล้วนนะครับมีกิ่งของตออยู่กิ่งหนึ่งหรือสองกิ่งสองกิ่งเนาะ นะครับเนี่ย ต้นที่เจ็ดนะครับก็ขายสามพันขอค่าส่งก็สามร้อยต้นที่หกก็ อยู่ตรงนู้นนะครับก็ไล่ไปเลยนะครับอันนี้ไม้ต้นละสามพันนะ นะครับต้นที่หกก็อันนี้ใหญ่มากต้นที่หกนี่โอ้โหสวยตะไกล เนี่ยต้นที่หก เห็นไหมต้นที่หกนี่สวยมากใหญ่มาก นี่ต้นที่หก นะครับต้นที่ห้าก็ ต้นที่ห้าก็อันนี้นะครับต้นที่ห้าใหญ่ ใหญ่เลยอันนี้มีสี่สีต้นที่ห้า เป็นตอสวยจะตอเป็นตอลีลารากดีสวยนะครับต้นที่ห้านะครับเนี่ย ใหญ่มากสวยนี่ต้นที่สี่ ต้นที่สี่นี่สวย สูงใหญ่สวย นะครับต้นที่สาม ไม้มันใหญ่ไวอ่ะไม้มันใหญ่ไวมันใหญ่มันใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยพอมันได้ใส่อยู่ในกระถางหกปีมันใหญ่เลยนะครับต้นที่สามต้นที่สองนี่คุณคุณพี่สายชนเนาะเดี๋ยวกลับจากโรงพยาบาลคุณพี่สายชนจะสั่งให้ส่งนะครับต้นที่หนึ่งนะครับนี่ ต้นที่สองนี่ลูกค้ารับแล้วก็มี สรุปตอนนี้ก็ยังมีต้นที่หนึ่งต้นที่สามต้นที่สี่ต้นที่ห้าต้นที่หกต้นที่เจ็ดนะครับ ครับนอกนั้นก็ลูกค้ารับหมดแล้วนะครับก็ใครสนใจต้นละสามร้อยครับค่าส่งก็เอ้ยต้นละสามพันค่าส่งก็ต้นละสามร้อยนะครับแล้วก็ไม้ใหญ่ๆมีอีกเยอะเลยนะครับไม้ใหญ่ๆมีอีกเยอะเลยไม้กระถางปี๊บก็มีอีกหลายต้นเลยอย่างที่บอกตะกี้ครับ เนี่ยนี่ก็ไม้กระถางปี๊บทั้งนั้นนะบางโตยังไม่ได้ลงขายนะครับเพราะว่าเอาตรงนู้นให้หมดก่อนเพราะไม้กระถางปี๊บอะอยู่เนี่ยเต็มเลย เนี่ยบางโตมีไม้กระถางปี๊บเยอะเนี่ยต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไม้กระถางปี๊บใหญ่ๆเยอะนะครับใหญ่ๆเยอะบางโตเลี้ยงเลี้ยงไว้นะโอ้โห เมื่อไม่ธรรมดาเนี่ยเนี่ยดูดิ ใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ยเนี่ยใหญ่ถอนออกมานี่มีขึ้นสองปี๊บได้หมดเลยนะครับเนี่ยดูดิ ไม้ใหญ่ๆบางโตเยอะแต่บางโตไม่ไม่ไม่ค่อยได้ขึ้นขายไงเพราะว่า เออมัวแต่ ไปขายไอ้ต้นต้นนู่นนี่นั่นอ่ะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยใหญ่มาก เนี่ยอันนี้ก็อยู่นานแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นใบด่างหินอ่อนนะครับแล้วก็มี นี่มีมีสีนี้ด้วยนะมีสีนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็อันนี้เป็น นี่เป็นสีของตออันนี้มีสามสีนะต้นนี้มีสามสี ครับเนี่ยดูดิ ใหญ่ไหมกระถางสองปี๊บใหญ่ไม้ใหญ่ๆเต็มเลยนะครับไม้ใหญ่ๆเต็มเลยนะครับก็ยังลงขายไม่ครบที่ นะครับนี่อันนี้ก็ต้นนี้ก็ใหญ่มากเนี่ยอันนี้เป็นสีของตอนะแล้วก็อันนี้เป็นแดงที่มันมีสามสีสี่สีในในดอกเดียวอ่ะ ไอ้มีสามสามชั้นสี่ชั้นในดอกดอกเดียวในกิ่งเดียวนะนี่ก็สวย นะครับ มันบางทีบางโตก็ไม่บางทีก็บางโตก็พูดจ้าพูดไปเรื่อยเปื่อยบางทีแบบใครจะซื้อต้นไหนก็บอกแล้วกันนะครับเพราะไม้มันมีบางโตขายทุกต้นแหละเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ใครจะเอาเนี่ยตอนนั้นขายเจ็ดพันใช่ไหมเนี่ยขอห้าพันกระถางแปดสิบเซน ใหญ่ขนาดนี้ดูโขดดิ เทียบกับมือบางโตเลยเนี่ยเนี่ยบางโตเนี่ยดูดิ เนี่ยขอห้าพันอันนี้เป็นสีขาวนะเป็นสีขาวชั้นเดียวดอกใหญ่ๆเนี่ยสีขาวชั้นเดียวนะครับแล้วเป็นไม้เพาะเมล็ดนะอันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดคือเนี่ยสีขาวเลยต้นเขาเลยไม้รากแก้วนะครับเนี่ยบางโตขอแค่ห้าพัน ไม้เต็มกระถางแปดสิบเซนนี่โขดมันถึงตูดเลยนะบางโตเอาต้องเอา กาบมะพร้าวสับเล็กรองไว้หน่อยนึงแล้วก็วางไว้นะครับแล้วก็ต้องพอกข้างบนถ้าถ้าใส่กาบมะพร้าวสับเล็กเยอะนี่มันสูงไปนะครับอันนี้คือ อันนี้คือวางนี่เอากาบมะพร้าวสับเล็กรองตูดนิดเดียวเองแล้วให้รากมันแผ่นะครับแล้วก็เนี่ยมันยังล้นขนาดนี้เลยเพราะกระถางตอนนั้นกระถางก้นลึกมันไม่มี นะครับก้นลึกมันใส่ต้นไม้หมด นะครับเนี่ยเนี่ยต้องเอาเครื่องปลูกพอกรอบๆไว้นะครับเพราะว่ากระถางมันแบน เนี่ยไม่งั้นเขาจะทิ้งใบทิ้งดอกนะครับเนี่ย นะครับสวยมากดอกรอบใหม่มาอีกแล้วนะครับดอกรอบใหม่มาอีกแล้วนะครับเนี่ยสีขาวล้วน เนี่ยใครจะเอาเนี่ยโอ้โหใหญ่เต็มกระถางแปดสิบเนี่ยใหญ่บลุ่มบล่ำเลยเนี่ยขอห้าพันนะครับขอค่าส่งก็สามร้อยนะครับ นะครับแล้วไม้ไซส์กระถางสองปี๊บเนี่ย เนี่ยตั้งแต่ต้นที่ หนึ่งถึงต้นที่ยี่สิบสามใช่ไหม เออหนึ่งถึงต้นที่ยี่สิบเออไม่ใช่สิยี่สิบสามใช่ไหมหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเออถึงต้นที่ยี่สิบสามยังมีนะ ต้นเดียวก็แปดร้อยค่าส่งหกสิบนะครับอันเนี้ยสวยๆใหญ่ๆนี่สิบสี่ อ่าสิบสิบสิบห้าเออต้นนี้ต้นที่สิบห้า ต้นนี้ต้นที่สิบหก ต้นนี้ต้นที่สิบสี่เนี่ย เนี่ย ต้นเดียวแปดร้อยขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง สองต้น พันห้าขอค่าส่งร้อยหนึ่งสามต้นสองพันขอค่าส่งร้อยหนึ่งเนี่ยใหญ่ๆกระถางสองปี๊บเต็ม นะครับก็สามต้นสองพันน่ะเนี่ยสิบสี่สิบห้าสิบหกนี่ก็สองพัน เนี่ยมีต้นต่อต้นที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะขาย ต้นละแปดร้อยค่าส่งก็ต้นละร้อยสองต้นพันห้าสามต้นสองพันสวยๆใหญ่ๆเลย นะครับ โอ้ไม้มีเยอะวันนี้ก็เฮียภาสันเอาใบด่างมาเนาะใบด่างต้นนู้นเฮียภาสันเอาไปแล้วนี่นี่ต้นนี้ สวยๆเลยใหญ่ๆนี่เฮียภาสันเอาไปแล้วนี่เนี่ยต้นละห้าร้อยเนี่ยค่าส่งหกสิบบาทคุ้มแต่จะคุ้มวันนี้เฮียภาสันบอกโหต้นมันใหญ่มากเลย เออต้นมันใหญ่มากเลยนะครับนี่เฮียภาสันก็เลือกไปต้นหนึ่งก็คือเฮียภาสันตอนแรกจะมาเอาต้นไม้ต้นสองต้นไปมาไปมาหยิบไปเต็มรถอีก นี่ดูดอกกำลังมาเนี่ย สวยมากใบด่างนะครับนี่ นะครับมีอันนี้อีกเนี่ยต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบ นะครับอันนี้ก็ต้นละสี่ร้อยนี่ใบด่างต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบเนี่ย สวยๆ นะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวพาไปดูของคุณน้ำฝนของคุณน้ำฝนที่อยู่หน้าร้านคุณน้ำฝนบอกหากระถางใส่ให้หน่อย จับยัดกระถางจานได้กระถางไซส์สิบแปดนิ้วนะครับเต็มที่แล้วนะครับหาหากระถางพลาสติกใหญ่กว่านี้มันหาไม่ได้แล้วนะครับมันไม่มีมีแต่กระถางนี่เพราะว่าเขา ไม่ได้ซื้อกระถางไว้นะครับเนี่ย ใหญ่มากอันนี้มันโตกดรากลงไปแล้วก็เรียงรากใหม่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวคุณพี่น้ำฝนจะได้ไปเลี้ยงต่ออีกสักพักนึงเนี่ยครับก็กดรากลงนะครับแต่มันก็ชิดขอบกระถางแล้วแหละเพราะกระถางใหญ่กว่านี้ไม่มีเนี่ยติดฝักไปด้วยนะครับนี่ เป็นเพชรหน้าวังนะครับเป็นเพชรหน้าวังนี่ใบขนนะเนี่ยจะดูใบดิมันขนาดเนี้ยใบเนี่ยดูดิสมบูรณ์เนี่ยอันนี้คือใบขนปกติใบขนเนี่ยเขาจะไม่สะท้อนแสงใบขนเขาจะมอมอใช่ไหมแต่นี่บางโตกินปุ๋ยขี้ไก่กินอะไรสักใบขนเนี่ยแต่เงาแวบเลยนี่นี่โกหกกันไม่ได้เลยนี่คือของจริง แล้วก็ กำลังให้ดอกรอบใหม่นะครับนี่ ที่ไม่เหมือนใครเลยต้นเนี้ยนะครับแล้วเนี่ยคุณน้ำฝนรับไปแล้วนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะครับอ้าของคุณป้าป้าปิ๋ว ป้าปิ๋วป้าปิ๋วครับยังรับต้นไม้อยู่ปะครับบางโตก็รอส่งอยู่นะทั้งกระถางทั้งเครื่องปลูกเนี่ย ป้าปิ๋วป้าปิ๋วยังรับต้นไม้อยู่ไหมครับเอ่อช่วยบอกบางโตทีนะครับเพราะว่า บางโตจะได้ส่งให้นะครับเนี่ยป้าปิ๋วบอกว่าเอาอ่าเอากระถางด้วยเนี่ยบางโตก็เตรียมกระถางไว้ให้แล้วนะครับบางโตก็เตรียมเครื่องปลูกไว้ให้แล้วนะครับเครื่องปลูกมีนะครับป้าปิ๋วจะจะให้ส่งวันไหนครับอ่าป้าปิ๋วป้าปิ๋วช่วยโอนตังให้บางโตหน่อยนะครับเพราะว่าป้าปิ๋วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอแค่โอนตังนะครับเนี่ย นะครับก็รบกวนรบกวนป้าปิ๋วด้วยนะครับ อ่าบางโตจะได้ส่งต้นไม้นะครับบางโตจะได้ส่งต้นไม้เนี่ยดูดิไม้สองปิ๊บ เนี่ยต้นเดียวแปดร้อยค่าส่ง หนึ่งร้อยนะครับใหญ่ขนาดเนี้ยดูดิ ดูโขดก่อนเลยต้นต้นนี่โอ้โหใหญ่มากนี่ต้นนี้ยี่สิบสามใหญ่มากสวยมากเนี่ย นะครับต้นละแปดร้อยค่าส่งก็ต้นละร้อยสามต้นสองพัน นะครับสามต้นสองพันค่าส่งก็ร้อยเดียวนะครับเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย สองต้นก็พันห้าค่าส่งก็ร้อยเดียวเนี่ยดูดิ ใหญ่แบบไม่ต้องคิดมากเลยครับไปถึงนี่โอ้โห แล้วแต่ละต้นเนี่ยอย่างต้นเนี้ยก็มีสีของตอใช่ไหมมีกิ่งนี้เนี่ยมีกิ่งนี้นะมีสองสีแล้วนะมีสามสีทุกต้นนะมีสองสีสามสีทั้งหมดมีสีของตอด้วยมีอะไรด้วยนะครับเนี่ยทุกต้นมีสองสีสามสีทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นด่างหินอ่อน นะครับเป็นด่างหินอ่อนแล้วก็มีเนี่ยดอกนี่ เนี่ยสีเนี่ยเนี่ย เนี่ยบางโตมองว่าเนี่ยมันเป็นไม้เพาะเมล็ดนะเนี่ยเนี่ยบางอย่าเพิ่งตัดนะครับอย่าเพิ่งตัดจะดูว่าอันนี้มันซ้อนกี่ชั้นเนี่ยมันเป็นดอกซ้อนแน่นอนนะครับเนี่ยบางโตอยากรู้ว่าเนี่ย แล้วใบมันโอ้โหสวยมากเลยนะครับเนี่ย นะครับทุกต้นนี่โอ้โหดูใบดิ ใบสวยมากใบมันแปลกไม่เหมือนนะเนี่ยดูดิ นะครับเนี่ย นะครับทุกต้นมีสองสีสามสีหมดรวมสีของตอนะครับเนี่ยตั้งแต่ต้นที่ต้นที่หนึ่งกันไปแล้วนะตั้งแต่ต้นที่สองเนี่ยสองอยู่ข้างหลังสองสาม นะครับแล้วก็สี่หนึ่งสี่อยู่ตรงเสาไฟฟ้าหน่อยไอ้เสาไฟหนึ่งสี่ ห้า ห้าอยู่ตรงไหนห้าหนึ่งเป็นตอตอญี่ปุ่นทรงสูงนะห้าเป็นม่วงดำนะต้นที่หก ต้นที่หกก็อยู่ตรงไหน เนี่ยไล่ไปหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองก็เป็นทรงจรวดนะครับนั่นน่ะสวยๆใหญ่ๆนะครับไม้สวยๆใหญ่ๆเยอะเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยสามต้นสองพันโอ้โหคุ้มแสนจะคุ้ม นี่แล้วก็เพชรหน้าวังเนี่ย นะครับไซส์กระถางแปดสิบเซนเนี่ยต้นละสามพันค่าส่งสามร้อยสวยใหญ่อลังการนะครับก็เนี่ยครับช่วยบางโตซื้อหน่อยนะครับบางโตจะเอาตังไปทำร้านข้างในก็เริ่มละเริ่มละนะครับก็เริ่มทำรั้วเริ่มทำอะไรกันแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายไม้เข้าแล้วนะครับเพราะนั้นก็ ขอความช่วยเหลือท่านลูกค้านะครับขอแรงสนับสนุนท่านลูกค้าบางโตจะไปทำร้านข้างในใหม่นะครับเพราะว่าตรงนี้บางโตจะยกเลิกเพราะว่าสู้ค่า สู้ค่าที่ไม่ไหวนะครับบางโตก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีลูกค้าหน้าร้านลูกค้าบางโตส่วนใหญ่อยู่ในอินเทอร์เน็ต นะครับลูกค้าหน้าร้านไม่ค่อยมี นะครับเพราะนั้นก็คือปีนึงละมันก็เราก็รู้แล้วว่ามันหน้าร้านมันไม่ตอบโจทย์เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้ไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าลูกค้าที่อยู่ในเน็ตเนี่ยลูกค้าที่อยู่ในออนไลน์ของบางโตเยอะใช้ได้แล้วก็ให้การสนับสนุนบางโตดีมากขับ บางคนอยู่ในกรุงเทพก็ขับรถมาซื้อต้นไม้บอกว่าเออมันสะดวกดีนะครับก็มีลูกค้าบอกทุกคนอ่ะบอกว่าโอ้ยหน้าร้านไม่ต้องมีหรอกบังไปอยู่ข้างในเถอะนะครับอยู่ข้างในเพราะว่าอยู่ข้างในอยู่ข้างนอก เขาก็บอกเหมือนกันนะครับเพราะเขาไม่ได้มาหน้าร้านคือเขาอยากมาเขาก็โทรหาแล้วก็เราก็รับรับลูกค้า นะครับเขาบอกว่า ถ้าสู้ไม่ไหวก็ต้องถอยอย่าฝืนฝืนแล้วเจ็บตัวอ่ะบางโตยอมรับเลยบางโตเจ็บตัวบางโตแบบ เออ เหนื่อยมากนะครับแล้วก็ใช้เงินไปหมดนะครับเอาลงต้นไม้ลงอะไรหมดนะครับแล้วก็คือ ลูกค้าหน้าร้านก็ไม่ตอบโจทย์นะครับไม่ตอบโจทย์ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปนับหนึ่งใหม่กันข้างในแล้วกันอันไหนที่มันผิดพลาดไปแล้วหรือว่าเราลงทุนแล้วมันพลาดก็เดี๋ยวไปไปค่อยว่ากันนะครับก็ยอมรับว่าว่าบางโตก็หมดสตุ้งสตังค์แหละนะครับก็ไม่เป็นไรก็ มันเป็นมันเป็นอะไรที่ต้องฝ่าฟันกันต่อไปเพราะเรามาทางนี้แล้วนะครับเนี่ย ห้าต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งนี่ใครจะเอาเล็กพริกขี้หนูไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเต็ม นี่ห้าต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งถ้าติดดอกก็ขายต้นละสามร้อยนะครับ ถ้าดอกบานแล้วก็ขายต้นละสามร้อยนะครับแต่ถ้าตอนนี้ดอกมันยังไม่บานก็ขายห้าต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับขายง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเหมือนกันนี่ไซส์กระถางจานเนี่ย เนี่ยถ้าดอกบานแล้วถ้าดอกออกบานเรียบร้อยก็ขายสี่ร้อยค่าส่งหกสิบนะครับอันนี้ก็ราคามาตรฐานราคาเดิมเลย นะครับแต่ตอนนี้บางตัวขายสามต้นอ้าวต้นละสามร้อย ต้นละสามร้อยนะครับค่าส่งก็หกสิบสามต้นเก้าร้อยก็ค่าส่งร้อยหนึ่ง ห้าต้นใครสั่งห้าต้นก็พันห้าส่งฟรีเลยนะครับก็มีตั้งแต่ต้นที่หนึ่งถึงต้นที่สามสิบเนี่ยก็ทยอยทยอยค่อยๆไปทีละต้นสองต้นแหละนะครับก็ วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับเนี่ย นี่ เขี่ยฝัก ทั้งต้นนะครับตอนนั้นฝนตกนะครับก็ได้มาข้างเดียวนะครับก็ยังไม่รู้จะเป็นไงอันนี้เพชรบ้านนา อันนี้กิ่งจากต้นแม่เขานะอันนี้ไม่ใช่ไม้เพาะเมล็ดนะครับเพราะไม้เพาะเมล็ดก็เท่ากับเป็น เอฟ วัน เป็นฟอร์มูล่าวันนะครับเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับแต่อันนี้คือกิ่งจากต้นแม่เลยต้นแม่ดั้งเดิมเขาเลยนะครับก็ เนี่ยครับก็ใบสวยๆใบเนี่ย นะครับ อันนี้เคยเห็นดอกเคยเห็นอะไรกันแล้วนะก็คงจะรู้ว่ามันเป๊ะหรือไม่เป๊ะนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับนี่เป็นเพชรบ้านนาอยู่ในกระถางเต็มเมตรห้าสิบนะครับ อ่าแล้วก็อ๋อต้นนี้นี่ อ่ะอันนี้มันยังไม่ติดดอกก็ไม่ลงขายเนาะ นะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกระถางใส่ไซส์ใหญ่นะครับง่ายกว่าง่ายกว่านะครับ ก็วันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับใครชอบต้นไหนอะไรยังไงก็ทักทายมาอ้อลูกค้าถาม ลูกค้าถามต้นนี้ลดราคาอีกได้ไหมบางโตขายสามพันใช่ไหมลูกค้าถามว่าต้นนี้ลดราคาอีกได้ไหมอยากได้จังเลยสวยมาก แม่มันมาใส่กระถางสองปี๊บก้นเอ่อกระถางสองปี๊บมังกรทองเนี่ย มันใหญ่ขึ้นอีกตั้งเยอะเนี่ย เห็นไหม นะครับอย่าลดบางโตเลยนะครับอย่าลดราคาบางโตเลยไม้มันสวยจริงอ่ะดูสิบางโตขายในกระถางบอนไซบางโตก็ขายสามพันแล้วเนี่ยมามาอยู่เนี่ยกี่วันเองอาทิตย์เดียวเนี่ยดูดิมันเบ่งเบ่งใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยบางโตตัดกิ่งตรงนี้ให้ด้วยนะให้มันให้มันให้มันเห็นชัดเจนเลยไงว่าไม้มันหน้ามันสวยจริงนะครับไอ้กิ่งนั้นมันบังหน้ามันเนี่ยไม้มันสวยจริงเห็นไหม เนี่ย เนี่ยโอ้โหแล้วก็ไม่ได้ตัดทดนะต้นนี้นี่คือธรรมชาติเลยนะครับธรรมชาติเนี่ยตัดตัดกิ่งอยู่สองกิ่งแล้วก็กิ่งหน้ากิ่งเดียวเท่านั้นเอง เนี่ยสวยมากเลยบังโตขอสามพัน โตขอสามพันให้บังโตเหอะนะครับเนี่ยแล้วอยู่ในกระถางสองปี๊บใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตอนที่มันอยู่กระถางบอนไซมันดูเล็กไงมันดูเล็กเพราะกระถางมันบางแล้วมันไม่ยอมโต เพราะว่ากระถางมันบางมากมันตื้นแล้วก็ที่ทำกินมันไม่มีไงมันคือวางลงไปก็ถึงสุดกระถางแล้วเนี่ย พอมาอยู่ในกระถางที่เนี่ยมีที่ทำกินเห็นปะ โอ้มาดีมาใหญ่มาอะไรเลยเนี่ยดูเด็ก แตกลายงาอย่างนี้เลย นะครับนี่เห็นเห็นเลยเนี่ย นะครับแตกลายงาอย่างนี้เลยนะครับนี่ใหญ่กว่าเดิมโอ้โหเยอะเลยนะครับเบ่งตัวเยอะมากนะครับเนี่ยให้มันโตเถอะนะครับมันสวยจริงหาหาอย่างเงี้ยหายาก นะครับแล้วหน้าไม้สวยเออหวัดดีหวัดดีครับขอบคุณมากครับท่านกบกลับแล้ว <laughs> กบกลับแล้วนะครับก็เนี่ยมาตั้งแต่สามโมงนะครับแล้วก็มาช่วยกัน นะครับ เนี่ยหน้าไม้เห็นไหมเนี่ยหลังไม้นี่ balance เลยเห็นไหมซ้ายขวานี่ตรงกลางนี่ช่ออะไรสวยมากนะครับกิ่งก้านใบสวยมากนะครับสวยมากจริงๆต้นนี้นี่คือแบบสวยมากจริงๆนะครับบางโตก็อยากจะขอเลยว่ามันสวยอย่างนี้จริงๆเนี่ย นะครับบางโตขอราคาไม่แพงหรอกนะครับ ค่าความสวยของมันขนาดนี้แล้วเป็นรากธรรมชาตินะ เออไม่ใช่ว่าเป็นรากเป็นรากตะคุงตะขาบไม่ใช่นะเป็นรากธรรมชาติเลยทรงอย่างนี้เลย นะครับเนี่ยบางโตขอสามพัน ขอค่าส่งบางโตสักร้อยหนึ่งค่าส่งมันเกินแน่ๆมันใหญ่กว่าเดิมเยอะนะครับนอกนั้นพวกนี้ก็พันห้าเนี่ยพันห้านะครับทรงก็มาตรฐานทั่วไปพันห้า ในกระถางสองปี๊บนะมังกรนี่พันห้านะครับพันห้า อย่างเงี้ยมันถ้าไม้มันเป็นไม้แค่มาตรฐานเลยอย่างเงี้ยมันก็โตก็ขายราคามาตรฐานนี่ นะครับนี่ต้นนึงนี่ก็ใหญ่ เนี่ย เนี่ยขอพันห้านะครับนี่ก็ขอพันห้า นะครับนี่สวยๆใหญ่ๆเนี่ย นี่ก็ขอพันห้าเนี่ย เนี่ยหน้าโหนกสวยอันนี้ไม้ไม้ balance เนี่ยใช้ได้เลยนะครับเนี่ยกิ่งก้านใบนี่ดู นะครับไม่ได้ขี้เหร่ครับไม้บางโตไม่ได้ขี้เหร่รากธรรมชาติสวยสวยงามไม้สมบูรณ์นะครับอ่า สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน ไลน์ ในเฟซให้บางโตหน่อยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นแล้วก็ ฝากแชร์ใน YouTube ใน ไลน์ ในเฟซให้บางโตหน่อยกดถูกใจให้บางโตนิดนึงครับมันจะเป็นกำลังใจให้บางโตอ่ะนะครับเออนะลูกค้าดูแล้วกดถูกใจนี่ต้น หนึ่งพันห้าร้อย สวยมากอันนี้ balance นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์กดกระดิ่งนะครับกดติดตามบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นนะครับใน Facebook นะแล้วกดถูกใจกดแชร์ให้บางโตนิดนึงนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นก็ช่วยบางโตหน่อยนะครับบางโตอยากมีคนเห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็สั่งต้นไม้ก็ ข้างล่างนี่เลยครับ ไลน์ แอท Little Garden อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ไลน์ แอท Little Garden นะครับนี่ ไลน์ แอท Little Garden สั่งได้เลยนะครับในยูใน Facebook ก็ข้างบน ไลน์ แอท Little Garden ก็สั่งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ